ถ้าคุณอกหักขอเวลาสองนาที คุณอาจจะรู้สึกเสียใจ ผิดหวังหมดหวัง เครียด แต่คุณอย่าลืมนะคะ อกหักเป็นเรื่องปกติค่ะ ทุกคนจะต้องผ่านเรื่องนี้ เราจะต้องก้าวผ่านไปให้ได้ อะไรที่คิดแล้วทำร้ายตัวเองหรือไม่ส่งผลดีกับตัวเองในอนาคต เราก็ไม่ต้องคิดค่ะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป กลับมาดูตัวเองค่ะ กลับมาดูแลตัวเอง ไปหาอาหารอร่อยๆ เดินเที่ยวชิลๆ มีความสุขสนุกสนาน เรื่องแฟนเก่าก็ปล่อยไปค่ะ งดติดต่อคนรักสัก สามสิบถึงเก้าสิบ วัน ลองดูนะคะ แล้วก็งดคุยกับคนที่รู้จักแฟนเก่าเรา เพราะว่าถ้าคุยกับเขาก็จะทำให้เราลืมเขาไม่ได้ แล้วก็ไม่ต้องไปคุยกับคนรู้จักแฟนเก่าเรานะคะ ช่วยได้ค่ะ ช่วยให้เราได้ลืมคนรักเก่า กลับมาที่ตัวเอง มีความสุข เพราะว่าชีวิตเราเราต้องรักตัวเราเอง เราจะไปต่อ แล้วเราก็พร้อมที่จะเปิดใจ หาคนใหม่ที่ดีกว่าเดิม กลับมาพัฒนาตัวเอง คนที่รักเรา คนที่ชอบเรารอเราอยู่นะคะ ให้คิดอย่างนี้ มีความมั่นใจในตัวเอง ว่าเราสามารถที่จะหาคนรักใหม่ได้แน่นอน ใจดีกับตัวเอง ให้อภัยตัวเอง ให้อภัยแฟนเก่าเรา มันไม่ใช่ความผิดของใครทั้งคู่ค่ะ การที่อะไรจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่ จะโดยวิธีไหนหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ มันไม่ใช่ความผิดนะคะ มันเป็นเรื่องปกติธรรมดา ให้อภัยซึ่งกันและกัน ทุกอย่างปล่อยวาง ทำใจสบายๆ มีความสุขสนุกกับชีวิต ด้วยตัวของเราเอง เพื่อนๆลองทำดูนะคะ แล้วเพื่อนๆก็จะพบความสุขที่แท้จริง เมื่อเรามีความสุขกับตัวเราเอง โดยที่ไม่มีคนอื่น แล้วเป็นความสุขที่ยั่งยืนตลอดไปนะคะ ไม่ต้องรอว่าจะมีคนรักแล้วจะมีความสุข เราสามารถที่จะมีความสุขกับตัวเราเองได้ค่ะ ดร.ดาริ่งเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆที่อกหักทุกคนนะคะ ถ้าอยากปรึกษา ดร.ดาริ่งติดต่อกลับมาได้ค่ะ ดร.ดาริ่งมีข้อแนะนำเสนอให้เพื่อนๆอย่างเหมาะสม เพื่อนๆติดต่อกลับมานะคะ กดหัวใจให้ ดร.ดาริ่งด้วยค่ะ รักทุกคนนะคะ